ต่อไปก็เรื่อง ลูกพญาเหี้ยคบกิ้งก่า ครั้งหนึ่งมีพญาเหี้ยตัวหนึ่ง พาฝูงบริวารอยู่ในโพรงไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง พญาเหี้ยนั้นมีลูกอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าโคชะนิลลิกะ โคชะนิลลิกะนี่ก็ไปคบลูกกิ้งก่าตัวหนึ่งตั้งแต่ยังเล็กมา พญาเหี้ยจึงห้ามว่า เจ้าอย่าไปคบกับกิ้งก่าเลย เพราะกิ้งก่ามันเป็นสัตว์ ต่ำช้า ถ้าเจ้าขืนไปคบกิ้งก่า พวกเหี้ยก็ต้องจักพินาศหมด เจ้าอย่าไปคบอีกเป็นอันขาด แต่ลูกเหี้ยก็ไม่เชื่อ ขืนไปคบอีกสอนเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อ พญาเหี้ยจึงคิดว่าจะต้องมีภัยอันตรายเพราะกิ้งก่าตัวนั้น ในวันใดวันหนึ่งข้างหน้า นะ เพราะนั้นเราควรจะหาทางหนีไว้จึงให้พวกบริวารขุดรูเตรียมไว้อีกข้างหนึ่ง ต่อมาลูกพญาเหี้ยก็โตขึ้นเป็นลำดับ แต่ลูกกิ้งก่าไม่ได้โตขึ้นมา ในเวลาที่ลูกพญาเหี้ย ขึ้นนอนทับลูกกิ้งก่าเล่นเหมือนแต่ก่อน ลูกกิ้งก่าก็ทนไม่ไหวก็คิดว่าถ้าเราขืนทนอยู่อย่างนี้ไม่ช้าเราก็ต้องต้องตาย เพราะนั้นเราต้องไปบอกนายพรานให้มาฆ่าเหี้ยซะให้หมด อยู่มาวันหนึ่งก็มีฝนตกลงมา ฝูงแมงเม่าก็ออกมาจากจอมปลวก ฝูงเหี้ยก็พากันหากินแมงเม่า นายพรานก็ไปเที่ยวหาฝูงเหี้ย กิ้งก่าแลเห็นนายพราน จึงวิ่งออกหน้านายพรานไปช้าๆนายพรานก็เดินตามไปจนกระทั่งไปพบโพรงเหี้ย จึงให้สุนัขล้อมไว้และเอาไฟเผา ส่วนกิ้งก่าก็ดีใจไปผงกศีรษะ ดูอยู่ในที่ใกล้ๆ ฝูงเหี้ยถูกควันไฟต่างก็ออกหนีจากโพรงไม้ นายพรานก็ฆ่าตามชอบใจทั้งฝูงสุนัขก็ช่วยกันกัด ส่วนฝูงเหี้ยที่หนีออกไปตามรูที่ขุดเตรียมไว้ก็พ้นตาย มาชาติสุดท้ายกิ้งก่านั้นได้มาเกิดเป็นพระเทวทัต ลูกพญาเหี้ยได้มาเกิดเป็น พระภิกษุองค์หนึ่งผู้ไปคบ บริวารของพระเทวทัต ส่วนพญาเหี้ยนั้นได้มาเกิดเป็นพระเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าผู้ ผู้คบผู้มีนิสัยเลวทรามย่อมได้รับทุกข์เป็นแน่ จึงไม่ควร คบคนนิสัยเลวๆ โบราณกล่าวว่าคนพาลพาลพาไปหาผิด คบพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คบคนชั่วพาตัวได้ยากหรืออีกอย่างหนึ่งว่า คบคนดีมีสีแก่ตัว คบคนชั่วอัปราชัย ต่อไปอีกเรื่องหนึ่ง นักเลงสุราออกอุบายฆ่าสุนัขจิ้งจอก ครั้งหนึ่งมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง กับบริวารอาศัยอยู่ในป่าช้าใหญ่ใกล้กรุงราชคฤห์ เวลามีนักขัตฤกษ์ประจำปีคนทั้งหลายได้พากัน หาเนื้อหาปลาไปกินแกล้มเหล้าเป็นอันมาก เมื่อหมดหมดเนื้อหมดปลา ก็คิดหาใหม่ก็มีนักเลงสุราคนหนึ่ง คิดจะไปฆ่าเอา เนื้อสุนัขจิ้งจอกในป่าช้ามากิน จึงออกไปที่ป่าช้าถือไม้ค้อนนอนหงายอยู่ทำเหมือนกับคนตาย คราวนั้นพญาสุนัขจิ้งจอก ได้แลเห็นแต่ไกลจึงนึกสงสัยว่า ทำไมคนจึงเอาศพมาทิ้งแต่เช้านัก จึงไปยืนอยู่ใต้ร่ม พอได้กลิ่นร้อนๆก็รู้ว่าไม่ใช่คนตาย เพราะกลิ่นคนตายไม่ร้อน จึงเข้าไปคาบเอาปลายไม้ดึงมา นักเลงสุราก็จับไม้ไว้แน่น พญาสุนัขจิ้งจอกจึงออกไปให้ไกลแล้วก็ว่า ถ้าท่านเป็นคนตายก็จะไม่จับไม้ไว้แน่นแต่ที่ท่านจับไม้ไว้แน่นจะเรียกว่าคนตายได้อย่างไร นักเลงสุราก็เลยรู้ว่าพญาสุนัขจิ้งจอกรู้ทันตัว จึงลุกขึ้นแล้วก็ขว้างไม้ค้อนตามไปแต่ก็ไม่ถูกพญาสุนัขจิ้งจอกจึงว่า ถึงไม้ค้อนพลาดเราไป ท่านก็จักไม่พลาดนรกเป็นแน่ ว่าแล้วก็หนีไป มาชาติสุดท้ายนักเลงสุรานั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระเทวทัต พญาสุนัขจิ้งจอกก็ได้มาเกิดเป็นพระเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าผู้มีปัญญาควรเอาตัวรอด ด้วยว่าผู้มีปัญญาย่อมระมัดระวังเสมอ จะทำสิ่งใด ก็พิจารณาให้ถี่ถ้วน ต่อไปก็เรื่องสุนัขจิ้งจอกทำตามอย่างราชสีห์ ครั้งหนึ่งมีพญาราชสีห์ตัวหนึ่งไปเที่ยวหาอาหาร ไปพบสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง เมื่อสุนัขจิ้งจอกตัวนั้น จะหนีไม่พ้น จึงเข้าไปหมอบลงที่เท้าพญาราชสีห์ พญาราชสีห์จึงถามว่าเจ้าต้องการอะไร ก็ สุนัขจิ้งจอกก็ ตอบว่าข้าพเจ้าอยากจะเป็นทาสของท่าน พระพญาราชสีห์จึงว่าดีละแล้วก็พาไปที่ถ้ำทองคำในป่าหิมพานต์ ไปเที่ยว หาข้าเนื้อมาเลี้ยงสุนัขจิ้งจอกเสมอ อยู่มาวันหนึ่ง พญาราชสีห์บอกสุนัขจิ้งจอกว่า เจ้าจงขึ้นไปยืนบนยอดเขา แล้วลงไปใต้ภูเขา เมื่อนึกอยากกินเนื้อสัตว์ชนิดใดจะเป็นช้างม้า โคกระบือหรืออย่างไรก็ตามจงมาบอกเราสุนัขจิ้งจอกก็กระทำตาม พญาราชสีห์ก็ขึ้นไปที่ยอดเขา กระโจนลงไปฆ่าสัตว์ตัวนั้นมาเลี้ยงสุนัขจิ้งจอก ครั้นอยู่มาวันหนึ่งสุนัขจิ้งจอกแลเห็นช้างตกมันตัวหนึ่ง จึงวิ่งไปบอกพระราพญาราชสีห์ พญาราชสีห์ก็ไปฆ่าช้างตัวนั้นมากิน นานมาสุนัขจิ้งจอกก็มีใจกำเริบคิดว่าเราก็เป็นสัตว์สี่เท้าเหมือนกับราชสีห์ ไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาราชสีห์กิน เราจะไปหาฆ่าช้างมากินเองดีกว่า คิดแล้วจึงบอกราชสีห์ว่าท่านจงขึ้นไปยืนบนยอดภูเขา เมื่อแลเห็นช้างจงมาบอกเรา ราชสีห์ก็ตอบว่าเจ้าเป็นเจ้าเพียงเป็นเพียงแต่ สุนัขจิ้งจอกจะฆ่าจะฆ่าช้างได้อย่างไร อย่าคิดทะนงตัวไปเลย สุนัขจิ้งจอกก็ไม่ฟังคืนอ้อนวอนอยู่เสมอ ราชราชสีห์จึงว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าจง ไปนอนอยู่ในที่นอนของเรา ว่าแล้วก็ขึ้นไปบนยอดภูเขา แลเห็นช้างตกมันตัวหนึ่งที่เชิงภูเขา จึงไปบอกสุนัขจิ้งจอก ด้วยคำเคารพเหมือนกับที่คำสุนัขจิ้งจอกบอกแก่ตัวว่าข้าแต่พญาสุนัขจิ้งจอกขอท่านจงรุ่งเรือง ด้วยอำนาจเถิด เมื่อสุนัขจิ้งจอกได้ฟังคำยกย่องอย่างนี้ก็ดีใจ จึงออกจากถ้ำทองทำท่าทางสลัดกายและดูทิศทั้งสี่เหมือนกับราชสีห์แล้วก็ขึ้นไปบนยอดเขา กระโดดลงไปโดยแรงคิดด้วยคิดจะกระโดดลงไปที่คอช้างแล้วจะกัดคอช้างเหมือนกับราชสีห์แต่กระโดดพลาดเลยตกลงไปที่เท้าช้างช้างก็ยกเท้าขวาขึ้นขยี้หัวและร่างร่างกายจนแหลกละเอียดแล้วก็หนีไป เมื่อพญาราชสีห์เห็นอย่างนั้นจึงกล่าวขึ้นว่า กะโหลกหัวของเจ้าก็แตกแล้ว กระหม่อมของเจ้าก็แหลกละเอียดแล้วซี่โครงของเจ้าก็หักหมดแล้ว วันนี้ เจ้ารุ่งเจ้ารุ่งเรืองละ แล้วก็เที่ยวหากินต่อไป มาชาติสุดท้ายสุนัขจิ้งจอกตัวนั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระเทวทัต พญาราชสีห์ก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าโทษแห่งความไม่รู้จักประมาณตน ไม่ดีเลย เอาอีกเรื่องนะ ผู้เลิกฆ่าสัตว์บูชายัญ ครั้งหนึ่งมีพราหมณ์ตระกูลหนึ่ง บูชาไฟ พอบุตรเกิดมาก็จุด ประทีปน้ำมันหรือไฟน้ำมันไว้เติมน้ำมันอยู่เสมอไม่ให้ประทีปนั้นดับได้ กระทั่งบุตรอายุได้สิบหกปีมารดาจึงบอกว่า พ่อแม่ได้จุดประทีปไว้ตั้งแต่เจ้าเกิดมาจนบัด บัดนี้ ถ้าเจ้าอยากอยู่เป็นคฤหัสถ์ก็จงเรียนไตรเพท ถ้าเจ้าอยากจะขึ้นไปเกิดบนพรหมโลกจงถืออประทีปนี้ไป บูชาไฟอยู่ในป่า บุตรก็ถืออประทีปนั้นออกไปป่า บวชเป็นฤาษีบูชาไฟอยู่เป็นนิจ อยู่มาวันหนึ่งมีผู้เอาโคมาให้ตัวหนึ่งฤาษีจึงคิดว่า เราจะฆ่าโคนี้บูชาไฟ แล้วคิดต่อไปว่า ในที่นี้ไม่มีเกลือ ไฟไม่อาจกินเนื้อที่ไม่อาจใส่เกลือได้ เราจะไปเที่ยวหาเกลือก่อน คิดแล้วจึงผูกโคไว้ใกล้ศาลา แล้วก็เข้าไปหาเกลือในบ้าน มีนายพรานพวกหนึ่งมาพบโคตัวนั้น ก็ข้อก็ฆ่าเอาเนื้อย่างไฟแล้วหาไปเสียสิ้น เหลือไว้แต่หางโคแข้งโคหนังโคเท่านั้น เมื่อฤาษีนั้นกลับมาจึงคิดว่าไฟนี้เพียงแต่โคของตัวก็รักษาไว้ไม่ได้ จะรักษาเราได้อย่างไร เราจะบูชาไปทำไม คิดแล้วก็เอาหางโคแข้งโคหนังโค โยนเข้าไปในกองไฟแล้วกล่าวว่านี่แน่ไฟผู้ชั่วช้าเราจะบูชาท่านด้วยหางโคแข้งโคหนังโคนี่แหละเพราะเราไม่มีเนื้อโคจะบูชา เมื่อท่านไม่สามารถรักษาโคของท่านไว้ได้ก็จงรับแต่หางโคแข้งโคหนังโคนี้เถิด ว่าแล้วก็เอาไปตัก ว่าแล้วก็ไปตักเอาน้ำมาดับไฟเสีย แล้วตั้งใจเจริญกสิณจนได้สำเร็จฌาน แล้วขึ้นไปเกิดไปในบนพรหมโลกมาชาติสุดท้ายฤาษีนั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ ชี้ให้เห็นว่าการบูชาไฟนั้นได้มีมาแล้วก่อนพระพุทธเจ้าแต่ก็ ไม่มีประโยชน์อะไร